น้องก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าจะอยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมนะผมจะมาพาทุกคนนะมาดูการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมก็เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆหรือเปล่านะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกที่แบบเห็นชัดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือ Dark Slayer นะครับผมนะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะแล้วก็ buff ของเขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันนะฮะก็เอาง่ายคือแบบมันอัปเดตมาปุ๊บผมก็เข้ามาเลยนะผมแบบยังไม่รู้ข้อมูลเลยเลยนะครับผมนะฮะผมตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ โอเคฮะคือร่างแรกนะครับมันจะเป็นเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Dark Slayer นะครับผมแล้วก็ มันจะมันจะร่างขั้นสิบห้านาทีนะที่เปลี่ยนนะครับผมนะอันนี้ก็ขั้นสองนะฮะเหมือนเดิมนะฮะแล้วดูขั้นสามนะครับผมนะฮะขั้นสามเสกตรงไหนวะ เออตรงนี้เหรออ่านี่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 นะครับผมแล้วดูดิ เชี่ยโคตรเท่นะครับผมนะเหมือนมันใส่ชุดเกราะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะดูดิ นี่นะครับผมนะโอ้โหเฮียมันดูเท่มากเลยนะเอาจริงๆนะครับความคิดผมนะทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเอ้ยมันดูเท่มากอ่ะทุกคนแล้วก็ map อะไรมันเปลี่ยนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมนะก็ Dark Slayer เปลี่ยนนะแต่ผมไม่รู้ว่ามังกรเปลี่ยนหรือเปล่ามังกรไม่น่าเปลี่ยนนะเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู buff ของมันบ้างดีกว่านะครับถ้าที่ผมสังเกตคือมันเท่มากเลยนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะแต่ก็มาดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไง โอเคฮะ ผมรู้สึกมันถึกขึ้นด้วยนะ หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เนี่ยตายนะครับผมนะเนี่ยมันก็จะปล่อยอันนี้มาเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมคลองมันไม่ออกนะหรือว่ามันปรับใหม่ไม่มีคลองแล้วผมบอกแล้วถ้ามันไม่มีคลองแล้วผมรู้สึกว่า แย่มากเลยนะอันนี้นะครับผมนะเนี่ยมันจะเป็นไอตัวนี้แทนนะครับผมนะฮะนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็งง เนี่ย เออผมลืมบอกเอฟเฟกต์พิเศษนะครับถ้าเราฆ่าของได้เราจะมีเอฟเฟกต์สายฟ้ารอบๆตัวโดยกระทั่งที่เราไม่ได้ตีนะดูนี่ครับผมดูฮะเห็นปะคือเราไม่ได้ตีนะครับนะมันก็จะแบบสายฟ้าฟาดรอบๆนะคิดมันเท่นะผมผมรู้สึกดูดิ ดูดิแม่งช็อตเป็น true damage ด้วยนะครับผมนะคือแบบโคตรแรงนะครับผมนะดูดิ เนี่ยดูดิเนี่ยพันหนึ่ง พันหนึ่ง พันหนึ่ง แล้วก็พันสามเนี่ยฮะผมไม่แน่ใจว่ามันสอดคล้องกับ item เราด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู ผมลองขายไอ item นี้ไปดูดิคือของไม่เกิดทุกคนผมไม่เข้าใจเหมือนกันจะเกิดเป็นตัวนี้แทนนะครับผมนะ เดี๋ยวดูดิว่ามันสอดคล้องกับ item ปะ เอ้ยสอดคล้องว่ะ <laughs> เอ้ยถ้าเรายิ่งเอาของแรงไม่ยิ่งช็อตแรงหรอเออน่าจะเป็นประมาณนั้นนะไม่งั้นแทงก็ช็อตแรงมากเลยผมไม่แน่ใจว่าช็อตฮีโร่ด้วยหรือเปล่านะ โอเคพันเจ็ด เอ้ยมันช็อต เอล อี ด้วยนะช็อตมั่วหมดเลยดูดิไอ้โคตรเท่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองช็อตฮีโร่ดูนะครับผมว่ามันจะช็อตไหม ฮีโร่ก็ช็อตนะครับผมนะเฮีย โอ้ผมบอกเลยว่าใครได้ของนี่คือแบบว่ามันจะเก่งมันจะเก่งในการบวกมากนะครับนะเก่งในการ fight มากแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันไม่มีของเกิดอ่ะเออมันมันจบยังไงมันก็จบยากอยู่ดีนะผมว่านะ มันจะเปลี่ยนเป็นเนี่ยเป็นมันม่วงแทนเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมเออผมอยากรู้แล้วผมฆ่าของร่างหนึ่งอ่ะ ปกติมันม่วงจะมาเป็นของร่างหนึ่งปะ ไม่ร่างหนึ่งก็ร่างสองนี่แหละมาไหม ไม่ปล่อยแล้วหรอไม่ปล่อยแล้วร่างหนึ่งร่างสองไม่ปล่อยแล้วหรอ อ่าลองปล่อยร่างสองนี้ อาจจะมาร่างสอง เอาร่างสองมาวะร่างสองมา เอ้าอะไรวะร่างสองมีปล่อยคองฮะ แต่ทำไมร่างสามมันไม่มีอ่ะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับหรือว่ามันยังบั๊กอยู่นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าที่มันมาแน่ๆก็คือมันจะได้บัฟ ของคองร่างสามมานะครับผมนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นของร่างสิบห้านาทีนะครับผมนะ เนี่ยเห็นว่าของร่างสองก็มาปกติทำไมของร่างสามไม่มาวะ ผมรู้สึกว่าแม่งถึกมากเลยของร่างนี้ เฮ้ยโคตรถึกอะ โอเค เนี่ยผมไม่สามารถที่จะปล่อยของได้นะครับผมนะแต่ที่มันได้มาก็คือเป็น buff สายฟ้าฟาดรอบๆนะครับผมนะคือแบบคือคือมันเก่งวงไฟมากขึ้นอะเอาง่ายๆนะครับผมนะฮะลองคิดสภาพดูห้าคน ผมไม่แน่ใจว่ามัน buff นี่มันได้ทุกคนหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะได้ทุกคนนะผมว่า เออถ้ามันเราคิดสภาพดูแบบว่าห้าห้าคนเงี้ยแล้วแบบ team fight เดียวกันเงี้ย คือแบบช่วยกันเช้าแบบบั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 บผมบอกเลยเฮียแม่งวงไฟมันโคตรโกงเลยนะเอาจริงๆ เนี่ยเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวช็อตแบบห้าร้อยห้าร้อยเห็นปะเป็น true damage ด้วยประเด็นอะ ดูดิห้าร้อย ห้าร้อย เนี่ยช็อตฮีโร่ฮะดูดิ ดูดิ เออไอ้ที่โคตรขี้โกงผมบอกว่าเลยโอเคเดี๋ยวผมขอรี map แป๊บนึงนะรีได้เปล่าวะ อ่ะรีได้รีได้นี่นี่ เนี่ยดูดิ โคตรขี้โกงอ่ะ <laughs> เนี่ยฮะดูดิผมลองเปลี่ยนเป็นแทงนะผมอยากจะรู้ว่า damage มันช็อตเท่ากันหรือเปล่าเอา โตโร่อะไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นโตโร่แล้วกูจะฆ่าของไงเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู
I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control to master it.
โอเคเดี๋ยวผมขอได้แบบว่า <laughs> ฆ่าของแป๊บหนึ่งกันแล้วกันทุกคน <laughs> โอเคออกของแบบ damage เลยแล้วกัน คิดอะ โอเคค่าเรียบร้อยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการออกของแท้งนะครับผมนะเดี๋ยวผมขายของกัน ผมอยากรู้ไงว่ามันมันมันเกี่ยวกับการออกของหรือเปล่าแบบว่าผมว่าน่าจะเกี่ยวนะ ถ้ามันไม่เกี่ยวก็มันน่าจะช็อตเท่ากันหมดนะครับผมนะเนี่ย <coughs> โอเคเดี๋ยวลองดู ช็อต creep อ่ะ สองพันเฮ้ยไอ creep อะไรเงี้ยมันช็อตเท่ากันนะครับผมนะดูดิเออว่ะ เฮ้ยช็อตเท่ากันเลยเหรอเดี๋ยวไปลองลองช็อตฮีโร่ดิ เนี่ยเก้าร้อย ช็อตฮีโร่ดิ ช็อตฮีโร่เท่ากัน <coughs> คือไม่ช็อตเท่ากันเลยทุกคนนะฮะ ดูดิเออว่ะเออโอ้ยอย่างงี้ก็โกงแล้วเนี่ยผมว่านะเขาถึงช็อตเท่ากันแบบลองคิดสภาพดูเข้า teamfight ห้าคนอ่ะเออ เฮ้ย เฮ้ยตันป้อม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ดิลองใหม่ดิ ลองใหม่ดิทุกคนแป๊บนึงนะฮะ เหมือนเหมือนที่ผมเห็นปะ เฮ้ยไปไหนก็ไปดิ โอเค เอาคีบหายไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนไอ้มันม่วงนะครับนะมันมันจะเวลามันตีป้อมปุ๊บ มันสตันป้อมด้วยทุกคน เดี๋ยวผมไปเลยล่างฮะ อ๋อมันไม่มีคองออกมาจะเป็นตัวนี้ออกมาแล้วก็ยิงตันป้อมหมอ เดี๋ยวดูนะตอนมันเข้าป้อมปุ๊บเนี่ยตัวมันจะเรืองแสงฮะแล้วก็เนี่ยตันป้อมนะครับผมนัดแรกนะครับผมนะฮะเฮ้ยโคตรนานเลย <laughs> ตัน อ๋อเข้าใจละ ผมไม่แน่ใจว่าเลือดมันจะถึกขึ้นด้วยหรือเปล่านะมันสามารถเช็คเลือดได้ปะไม่รู้เหมือนกัน อ๋อมันตันนะครับผมนะมันตันป้อม โอเคดูนะดูนะตัวมันจะเรืองแสง เนี่ยป่ะเรืองแสงปุ๊บแล้วก็ตันป้อมเห็นปะหนึ่งสองสามประมาณสามวิได้นะครับนะตอนตันป้อมนะครับผมนะนี้ ก็คือแบบต้องต้องกันบ้านดีๆกันบ้านไม่ให้ไอ้มันม่วงตีนะครับผมนะตีบ้านปุ๊บนี่คือแบบมันตัน แต่ผมผมก็ยังมองว่า เอาคองมามันจะดีกว่าเยอะเลยเออเอาจริงปะ คือรู้สึกว่า DarkSlayer patch นี้มันจะเน้นแบบ teamfight มากกว่านะครับผมนะมันจะได้เปรียบ teamfight อะผมว่านะแบบมันช็อตรัวๆนะครับผมนะแบบทีมห้าคนเนี้ยมันก็ช็อตบับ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 อย่างเงี้ยเฮียผมว่าน่าจะโกงนะโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมเนี่ยโอเคผมไหนๆก็มาแล้วก่อนที่จะไปผมขอเช็ค item ก่อนว่ามี item อะไรมาใหม่บ้าง ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีครับผม ไม่มีไม่มี โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ bye ผมนะเจอกันใหม่เอ่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye